สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องยูซุยมิสโมด้วยนะคะ มื้อนี้กับมิสโมก็กราบสวัสดีปีใหม่กับท่านผู้ชมหลายๆท่านเนาะค่ะเนาะสวัสดีปีใหม่เมืองไทยจ้ามิสโมก็ได้ห่างหายจากการเฮ็ดคลิปวิดีโอไปนานแสนนานเนาะจ้าเพราะว่าโทรศัพท์ของมิสโมได้ห่างเนาะจ้าเนาะมันได้หล่นหล่นลงพื้นเนาะจ้าแล้วก็ จอของเขานี่สิเป็นนำสีสายรุ้งไปเลยนะจ้าสีคือจังโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีนะจ้าเนาะ คือแบบว่าเอามาเอามาซ่อมคืนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ <coughs> เป็นจั่งใดจ้าท่านผู้ชมสวัสดีปีใหม่ ม่วนๆกันบ่จ้ามาจ้ามาเฮ็ดงานกับมิสโมจ้า มิสโมสิเฮ็ดซอสไว้ถ้าใส่ แคลิฟอร์เนียจ้าใส่ซูชิจ้า กะ มิสโมก็ใส่ซอสศรีราชาเนาะจ้าเนาะ ใส่ซอสศรีราชาแล้วก็ใส่ซอส ซอสปลาไหลจ้าซอสหวาน ซูชิซอสค่ะ ใส่น้ำ ปริมาณที่ทางร้านได้ตั้งไว้นะจ้าเนาะ ใส่ตามสูตรเพิ่นจ้าตามสัดส่วนที่เพิ่นเนาะจ้าเนาะสูตรนี้แซ่บเนาะค่ะ อันนี้ซอสนี่สิเฮ็ดให้ความหวานหวานแล้วก็พ่วงกับพ่วงความเค็มมาพร้อมจ้ะ เอานิ้วเรากวาดลงนะจ้าเนาะ มิสมือ มิสโมขออนุญาตเปลี่ยนถุงมือใหม่นะจ๊ะเมื่อกี้มันเลอะซอส เดี๋ยวมิสโมจะเอาซอสมาคนให้ท่านผู้ชมเห็นนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ามาทำงานกับมิสโม โอเคค่ะเดี๋ยวมิสโมจะเอาให้ดู บริษัทของมิสโมทางร้านนี่เพิ่นผลิตซอสใส่เองเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็ถุงสำหรับ ที่ ผสมซอสเนาะจ้าเนาะคือว่าคันเราผสมในถุงนี่เราสิผสมได้ง่ายเนาะจ้าเนาะ คันเราเอาไปตีใส่ภาชนะเราได้ล้างแล้วก็ภาชนะมันบ่ มันบ่ไหลตามจังหวะซอสจ้ะ มา อันนี้เป็นขั้นตอนของมิสโมผสมซอสจ้ะ คือว่าเราเกลี่ยเราคลึงมือเบาๆนะจ้าเนาะ คลึงให้มันได้ ให้มันผสมกันไหมจ้าให้มันคนเข้าเข้ากันให้มันทั่วจ้ะ คลึงมือเบาๆ นวดจ้ะนวดให้เขาเข้ากัน โอเค มีสโมนวดมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ เข้ากันแล้วจ้ะเห็นบ่สีเขาสิเป็นสีเดียวกันไปเลยจ้ะ คือว่าซอสของทางร้านบริษัทมิสโมนี่บ่แยกซอสออกเป็นซอสไผซอสมันแล้วก็ร้านเนาะจ้ะเนาะคือว่าผสมไปแล้วนะจ้ะ มาค่ะ มามาเบิ่งขั้นตอนการเอาใส่ขวดเนาะจ้ะเนาะ วิธีการใส่ภาชนะใส่ขวดของเราก็ง่ายเนาะค่ะ ง่ายมากๆเลยจ้ะเบิ่งเด้อ เพียงแค่เราจับ จับปลายถุงทอบใส่กันนะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ ง่ายบ่ ลูบปากถุงดีๆจ้ะ เราก็กำหนดได้เนาะจ้ะปริมาณที่เราต้องการหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เปลี่ยนค่ะมาใส่ เข้าได้แล้วจ้า เห็นบ่จ้า ง่ายไหมคะ คือ การใส่ซอสของมิสโมคือเลอะมือหน่อยที่สุดเลยจ้าเนาะ เลอะแค่นี้จ้ะ โอเค แล้วมิสโมก็จะเฮ็ดการปิดฝาติดแดดเนาะค่ะเป็นซอสที่ทางร้านผลิตใส่เองนะจ้าเนาะ โอเคค่ะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะ ง่ายบ่จ้าวิธีการใส่ซอสของมิสโมนะจ้าเนาะ ซอสผลิตเองค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าบ๊ายบาย